ប៉ាងកាត់ស្លឹកមកចាប់ចាប់ចាប់ពីអី
តិចទៀតព្រោះថ្លំអាំងងាយឆ្អិនទេ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะฮะอยู่ที่เมืองเสียมเรียบนะครับผมนี่นะครับร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับมาแนะนำจะเป็นร้านเนื้อย่างนะครับชื่อร้านสโกอังนะครับผมนี่ซึ่งแปลว่าเป็นเนื้อย่างนะครับเขาร้านนี้เขาจะ ย่างนะครับผมแล้วก็ราดน้ำพริกปลาร้าด้วยนะครับ นี่ผมก็มากับพี่ชาญชัยนะพี่ชาญชัยแนะนำมานะครับจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันนะครับลูกค้าเยอะมากๆนะครับทุกคนตอนนี้นะเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในพร้อมกันนะครับ จะบอกว่าสุดยอดนะครับ นี่ลูกค้านี่คือโอ้โหเต็มร้านเลยนะครับ
เอาไหน ชอบวางปรับสอบ
โซโซได นี่ครับ
ยกความแต่ใบบาง
จ้า
ปีรับ
นี่ครับ เป็น เนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะครับ เดี๋ยวเขาหน้าเขาจะชุบนะครับ
ហើយណានទៀតបង
ย่างกัน เยอะมาก
นี่นี่ครับ
ប៉ាំងទៅមួយដែរដាក់នំប៉័ងមកពីរដាក់សាច់
សាច់បីចំពីរដាក់
ហើយនឹងប៉ាំងមកប្រាំអូនេះនំប៉័ង
กินกับขนมปัง
បីហើយបីមួយចា អស់ក្រោមទៀត ប្រអាំងក្រោមទៀតអស់ក្រោម
ก็ในร้านเขาจะมี โต๊ะนั่งให้นั่งกินด้วยนะ
ดูครับ นี่ทำกันแบบโอ้โหสุดยอดนะครับอลังการงานสร้างนะครับ นี่นี่ก็จะเป็น ปาเต้นะครับผม
គឺឡើងពីម៉ៃខ្វះ
รอนาตรงตามเลยลูกเลยตัวเยอะ จังของมัง
มังปูจ้า
มังเราตัวเองมัง
มังปูอยู่กับอังคนไอ้
จ้านั่นไง ไว้นายกประแจกตาปีนี้แต่จะตัดตู้ก็เอาไอ้เต้าไปประกาศตัวเองอ่าน
โย
เลย
โอ้ไม่ฟัง
จะอ้อย
ปังปังไหม
เตานะคะห้าเตารวมย่างขนมปังนะคะให้น้อยแอบดิ ข้าวรวมย่างขนมปัง เกา กอบដាក់នោះហ៎
អូល្បីដល់ថតទេម្យ៉ាងដល់ជួនកាលយើងលក់សាច់គោមានពេលណែដើរលេងទៅគេថតឃើញ យើងស្អាតគេមករោដល់នេះបាទ
ចា ណែ នំប៉័ងមួយ
ហ៎ គេទៅលក់សាច់គោស្អាតគេមករោដល់នេះបាទ
ចាំតិចណា เป็นน้ำซอสค่ะ ទៅចុះ
ចេដែរចេ
ណែមិនជួយដាក់នំប៉័ងសាច់ទៅអឺមិនចូលចាំមកគាត់ចេញលុយសិនទៅចាប់នេះហើយមកវាវាមកណែអាគី
ก็น่าจะเป็นร้านดังเขาเลยนะครับที่นี่นะครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆนะครับ
អូនបាត់អត់អីទេអូនគេលលងចាជើងវាធូរអានោះដាក់មួយមកដាក់ដាក់ពីនំប៉័ង
បងដប់ប្រាំចកា
ចាដប់ប្រាំនំប៉័ង ពីរ
នំប៉័ង ពីរ
នៅនំប៉័ងនៅនំប៉័ងពីរមកចាប់ទៀត
ថ្លើមដប់បីចកាទេ
ចា
ដប់ពីរចកាសាច់
ប៉ាសាច់កាត់នេះហ៎
អូនដាក់ម្ទេសហ៎ដាក់ម្ទេសហ៎
ដាក់តិចតិច
អាមើលកក់បានកក់ដល់ថ្ងៃហើយ
ពូចាំតិចនៅថ្លើមពូ
เขาจะกินคู่กับ อ่าปาเต้นะครับผมนี่ฮะ
កាន់ទុយគោ
នៅអីតិចទៀតព្រោះថ្លើមអាំងអត់ងាយឆ្អិនទេអី
អត់រៀនទេ
ថ្លើមឆ្អិនស្អីមុន
កាមេរ៉ាមករហូត
อืมอยากบอกว่าคือ เขาขายดีมากนะน่ากินมากนะครับ
ទៅថតខាងនោះថតហ្នឹងដែរ
นั่งทำแบบนี้เลยนะครับ
និយាយខ្មែរខ្លាំងណាស់មកភ័យដែរភ័យ
លេខទូរស័ព្ទគេនៅតាណា
នោះពូលេងសត្វមកជឹកទៅទៅ
นี่เขา
គ្រូបង បង គ្រូ
มาจุ่ม
នេះសាច់ភ័យនៅប្រាំ
อื
តាំងមានមកណាទៀត
ច្រកញ៉ាំនេះពូចាញ៉ាំ
អត់ទេអ៊ីក្រោយមានមនុស្ស
ปังปีផងអឺ
ចាចាចា
ដប់
មួយជួយទៅ
ពីរ បួន ប្រាំមួយ ដប់
ទេបើសិនជាយើងមកទិញសាច់ឆៃពីល្ងាចឬក៏ខ្លះទេខ្លួនឯងបាទ
បានតើពូពួកឯងមកទិញស្មាននេះក៏មានមានហើយចង់បានបានក៏បានអូ sorry
จะบอกว่าคือนั่งอยู่ใกล้ๆแล้วก็กิน
មើលតែក្មេង
หอมเลยนะครับทุกคน
แบบนี้เลยนะคะ ដប់ដប់តាមឆ្អិនដល់ពីគឺមកឆ្លងបង
นี่คือดูครับลูกค้านี่คือเข้ามาตลอดเลยนะครับทุกคน โอ้ไม่ธรรมดานะครับร้านนี้นะ
ចុះម៉ានម៉ានទៀតខាងណាមុន
នំប៉័ងនៅមកទី
ពូនំប៉័ងអានពីរប៉័ងពីរ
ពីអាមួយនោះមានចុះអត់
អាមួយនេះអត់ដឹងឯច្រក
คนร้อนได้ขนาดนี้นะ
นะครับ
โอนโอน
มาเมืองเสียมเรียบนะครับผม ประเทศกัมพูชานี่คือต้องมาลองนะครับไม่งั้นมาไม่ถึงนะครับผม
มีอยู่ไว้ไหน
เขาจะกินคู่กันเลยนะครับเป็นเนื้อย่างแล้วก็ ปาเต้นะครับ นี่ครับโอ้โหเตรียมมาคือแบบ มาเยอะเลยนะครับ
ប៉ាំងម៉ាន
เขาน่าจะขายแบบเป็นชุดนะครับพี่น้อง
ពីរប៉ាំងកាត់ស្លឹកមកចាប់ចាប់ពីរអី
ដល់យើងហៅពីរ
បងមានកាមេរ៉ាអត់ទេបងគាត់មកថតបងយកសាច់មួយផ្លាមួយ បាំងដាច់ប្រាំបីឡងបីអូចាំទេមកអើម៉ាពូពីម៉ឺនមួយពាន់ណាវាមកថងអីអ៊ំថ្ងៃយឺតអ៊ូនថងតើអ៊ំប៉ាំងបីយកអ៊ូនថង
ครับเขาก็จะเติมถ่าน อยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนประจำเลยนะครับ แต่นี่คือเขาก็จะละสายตาพลาดไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาจะ กลับด้านอยู่เรื่อยๆนะครับ
ปัดมวยปัดมวยเหรอ ปัดมวย
นี่ครับ สุดยอดนะครับเมนูนะฮะ
สะอาดหอบไปเลย
น่ากินนะครับ ขายดีมากๆนะครับทุกคน อ๋อนี่คือ เป็นน้ำซอสที่เขาเติมนะครับ นะฮะก็เป็นอยู่ เมืองเสียมเรียบนะครับทุกคนนะประเทศกัมพูชานะครับก็ให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะฮะนะฮะใครที่จะมาเที่ยวนะครับผมประเทศกัมพูชานะครับเมืองเสียมเรียบนะเป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศของเมืองนี้เลยนะของประเทศกัมพูชานะก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เมืองใหญ่นะครับ ก็เป็นร้านสกวงเนื้อย่างนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับลองตามมาชิมดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม